สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมในไทยนิยมชมอร่อยและวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับข้าวหมูแดงหมูกรอบศรีวัชเชิญชิมครับคุณกิตชัยมงคลประเสริฐศรีเฮียกิตครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีค
สวัสดี
ับพี่
รับ
ครับสวัสดี
กิตครับ
เราอยู่กันที่คู้บอน
ครับ ครับ
และนี่คือร้านข้าวหมูแดงที่อร่อยที่สุด ของแถวคู้บอนเลย
ครับ
นะครับ
ผมนี่เดินอยู่ระยะห่าง50 เมตร คุณนางคุณตือผมหลับตา
ครับ
แล้วผมใช้จมูกนำทาง โอ้โหกลิ่นนี่มันหอมหวน
โอ้ หอม ไม่หอมได้ไงอ่ะคุณดูดิคุณดูนี่คุณดูหมูนี่โอ้โห
นะ โอ้โห แล้วต้องบอกว่า
หมูกรอบที่นี่
พอมายื
มีเสน่ห์มาก
นที่หน้าร้านนี่นะครับ
จะชิ้นใหญ่
ครับชิ้นใหญ่
แม่
ครับไม่เหนียวกรอบหนังกรอบ
นะครับ
มันบาง
สุดยอด
ชิ้นใหญ่แต่ไม่เหนียวและกรอบนะครับ
ครับผม
ก่อนการพูดคุยคุณดูก่อนไม่เหนียวและกรอบจริงหรือเปล่า
ครับ
อ่า
นะครับ
อ
ไม่เหนียวและกรอบจืริงหรือเปล่า
ขอบคุณครับ
ม
นะครับ
น้ำก่อนเลย
แต่ก่อนอื่นผมแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักผู้ชายคนนี้ก่อน
ครับ
นะครับ ชื่อก็เพราะนะกิจชัยมงคล
ครับ
นามสกุลประเสริฐศรี อะไรแบบนี้แบบผมฟังกิจชัยมงคลประเสริฐศรีต้องแบบแนวนักมวยอยู่นะ
ชื่อยาวกว่านามสกุล
ใช่ไหมเป็นนักมวยมาก่อน
พอดี มาพอดีคุณพ่อตั้งให้คุณพ่อทำ อู่ จะเป็นชัยมงคลชัยมงคลมงคลชัยก็เอามารวมกันหมดเลยเป็นกิจชัยมงคล
อ๋อ
คือชื่อนักมวยถูกปะล่ะ
ชื่อร้าน
No no อู่
อู่
อ๋อ
ซ่อมการาจ
ซ่อมรถ
อู่ซ่อมรถสมัยก่อนคุณพ่อของเฮียกิจเนี่ยทำอู่ซ่อมรถชื่ออู่ซ่อมรถ
ครับครับ ใช่ ชื่อกิจชัยมงคลนี่แหละ
ชัยมงคล
กิจ
อ๋อ
ชัยมงคล
ชัยมงคล
กิจชัยมงคล
แล้วเอามาชื่อ
อ๋อ
แต่นามสกุลก็แบบเท่อยู่นะประเสริฐ
ถือว่าเป็นชื่อมงคล
ประเสริฐ
ศรี
นะ
ศรี
ครับ
ครับแต่ว่า ปริญญาโทเศรษฐศาสตร์การเงินที่นิด้านะ
โอ้
ครับ
ครับ
นี่
ครับ
นี่นี่นี่
นี่คือผู้ผมชอบเอาแบบอย่างตรงนี้
ปริญญาโทนิด้า
ฮะ
ปริญญาโทนิด้าแต่ว่าวันนี้ดูแลร้านข้าวหมูแดง
นี่
ครับผม
แบบโทษนะ
คือมหาบัณฑิตที่
ไม่เคอะเขินไม่อะไรเพราะว่าอาชีพที่สุจริต
อ่า
อ่าชื่อ
เฮ้ยดีมากๆครับครับ
เดินมาเสิร์ฟเดินมาเก็บอะไรเนี่ยเรา
ใช่ต้องทำเป็นทุกอย่าง
มาดูแลร้านข้าวหมูแดงร้านนี้เพราะอะไรครับ
ใช่
เนื่องจากคุณน้าที่ก่อตั้งนะฮะ
ครับ
อายุจะ70แล้วท่านเลยบอกว่าพอเกษียณแล้วก็อยากไปพักบ้างแล้วเราก็เกิดความเสียดายเพราะเราเห็นมาตั้งแต่เด็ก
อืม
คุณน้าคือน้องคุณแม่
อืม
น้องคุณแม่ใช่ครับ
คุณก็แบบอยู่ที่ร้านตรงนี้แหละ
ทุกทีเรามีสามร้านมีคุณน้าคุณแม่คุณลุง
อ๋อ
อืม
คือในรุ่นของคุณน้าคุณแม่คุณลุงเนี่ยคือรุ่นที่ก่อตั้งสูตรข้าวหมูแดงตรงนี้มา
แต่ ใช่ใช่
รุ่นก่อตั้งถูกไหม
ลุงคุณลุงจะเป็นผู้บุกเบิก
บุกเบิก
แล้วก็ต่อมาที่คุณแม่แล้วก็มาคุณน้า
คุณแม่คุณน้า
กล่าวได้ว่าเป็นมรดกตกทอดของครอบครัว
ตามเปิด ครับครับแล้วตอนหลังนี่ก็สูงอายุกันหมดก็ปิดไป
ครับ
ผมเห็นแต่เด็กก็ไม่เอาเพราะว่าเราเห็นว่ามันเหนื่อยตอนนั้นก็เรียนตั้งใจเรียนแล้วก็ไปทำงาน
นะ ครับ
คิดว่าไปหาเงินไปข้างนอกแม่ขายของก็ได้เงินอยู่แล้วเราไปหาเงินข้างนอกมาเพิ่ม
ครับ ครับ ครับ
ตอนหลังเนี่ยปิดไปหมดเหลือคุณร้านคุณน้าร้านสุดท้าย
อืม
แล้ว
คือร้านตรงนี้
นะตรงนี้เปิดตรงนี้ร้านสุดท้ายแล้วก็บอกว่าจะเกษียณแล้วไม่ไหวเหนื่อยเหมือนกันเขาบอกว่าโอ้โหเลิกทำมาตั้งหลายรุ่นแล้ว
เสียดาย
ครับ
ก็เลยเสียดายก็เลย
อืม
มาหมด
ยอมลาออกจากนู้นมา เราบอกนะรออีกสักปีหนึ่งขอเคลียร์งาน
ครับ
แล้วก็ทำเรื่องลาออกแล้วก็มารับช่วงต่อ
นี่คือ Family Legacy
ครับ
นะตกทอดเลย
ไม่ต้องขอบคุณพี่กิตนะเพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ
คุณชิมก่อนเนี่ยคุณชิมก่อน
ครับ
ผมจะได้ไปต่อนะเพราะผมบอกคุณผู้ชมว่า
เอาละ ผมจะ
ข้าวหมูแดงที่นี่คืออีกหนึ่งสุดยอดของข้าวหมูแดง
ชิมได้หนัง
นี่นะ
ถ้าพูดถึงร้านข้าวหมูแดงมีทั่วประเทศไทยแต่ข้าวหมูแดงหมูกรอบศรีวัดเนี่ยเขาติดคอปนะ
โอเค
เขาติดคอปของข้าวหมูแดงที่ทีเด็ด
ครับ
อืม
นะครับ
อือหือ พี่อ้อม
ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นอ่ะคุณทำแล้วคุณก็ทานข้าวหมูแดงมาเยอะแตกต่างกันละ
อือหือ
ชิ้นหมูกรอบที่ใหญ่แต่คุณบอกผมว่า
อืม
นุ่มกรอบ
นุ่ม
นุ่มและกรอบ
หนังกรอบ
นะครับนุ่มและกรอบ
ชิ้นใหญ่
พี่อาร์
ยอมรับไหมความนุ่ม
เนื้อนุ่มหนังกรอบ
มเชื่อผมนะ
ครับ
ตอนนี้เราพักการคุย
พูดคุย
ครึ่งนาที
นะ
ราดน้ำให้ชุ่มฉ่ำแล้วตักเข้าปากเดี๋ยวนี้เลย
อืม
ครับ
เชื่อผมเชื่อผม
เยอะแยะ
เขาบอกว่า
สวรรค์อยู่ข้างหน้าคุณ
นุ่มและกรอบ
นุ่มจริง
ครับ
นะครับ
เข้าปากเลย เป็นไงคุณเป็นยังไง
มันกรวบเลยนะ
หนังเนี่ยคือกรอบ
โอ้โห
อืม
แล้วนุ่ม
ครับครับ
สุดยอด
นุ่มมากคือน้ำจิ้มเวลาคนงานข้าวหมูแดงมันก็จะมีน้ำจิ้มอันนี้
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็คุณก็บอกว่าคุณมี
ซีอิ๊วดำกับพริกดอง
น้ำจิ้มที่เป็นซีอิ๊วดำพริกดองทำไมถึงอยากให้ผมชิมพริกดองครับเฮียกิตครับ
ขอบคุณมากครับ
มันจะ contrast ตัดกันด้วยรสชาติของไทย
อ๋อรู้ละรู้ละรู้ละ
โอ้โหเฮ้
แปลกไปไหมแปลกไปไหม
ดี
ๆเนี่ยใส่พริกดองสักลูกนึง
โอ้ถึงกับอึ้งใช่นะ
น่าเนี่ยเดี๋ยวชิ้นต่อไป
ผมจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับเอา
ฮะ
ถึงกับอึ้ง
หมูกรอบก่อนนะ
โอ้โห
ไปใช่นะ
เขาถึงใช้ชื่อว่าร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบไงคือเฮียกิตเนี่ยมั่นใจความเป็นหมูกรอบแกมากนะครับ
น่ารักที่สุด
ปกติเนี่ย
อร่อย
คุณจะทานหมูกรอบเนี่ย
อืม
บางทีส่วนนี้เนาะที่เป็นเนื้อหนักๆมันจะแข็ง
ครับ แกงใช่
ถูกไหม
โอ
ใช่
ใช่ไหม้แต่ที่นี่ผมกล้าท้ารับประกันเนี่ยว่ามันไม่แข็งเลย
นิ่มนุ่มสบาย
ตรงนี้ส่วนนี้
คือแบบ มันนุ่มละมุน ทำยังไงก่อนนะเฮียกฤษสูตรทีเด็ดของทางร้าน ของเราแต่ก่อนเนี่ยหมูกรอบเนี่ยมันจะตายประมาณ3ขั้นตอน ก็คือ ต้ม ย่าง ทอด แต่ของเราเนี่ย พอถ้าใช้3ขั้นตอนเนื้อจะเหนียวละ เพราะมันสุกหลายรอบ
อาหารของข้าวหมูแดงหมูกรอบศรีวัชเชิญชิมเนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่เรื่องของหมูกรอบข้าวหมูแดงอย่างเดียวมีอันนี้ด้วย
ครับ ก๋วยเตี๋ยวใช่
อันนี้จะไปทีเด็ดยังไง
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำพอดีลูกน้องคนที
ครับ
่ยำเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมือนิ่งมาก
ครับ
สามารถยำออกมาได้รสชาติ
กลมกล่อมพอดี
เหมือนกันทุกชามที่ลูกค้ามาทาน
อ้าว
อันนี้นี่รุ่นไหนรุ่นคุณแม่หรือว่ารุ่นของเฮียกิจ
ลูกน้องคนนี้อยู่มา25 ปีเท่ากับอายุร้านเลยครับได้
25 ปี
แต่เราเริ่มมีเมนูนี้มา
โอเค
มีตั้งแต่แรกเลย
อ๋อเหรอ
ครับผม
อ่า
มาตั้งแต่25 ปีที่แล้วเหรอ
ใช่แต่ตอนหลังก็มาเพิ่มเป็นต้มยำใส่ไข่ยางมะตูมอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ลองชิมรสชาติของน้ำก่อนก็ได้
มาเพิ่มเติม ครับขออนุญาตเอารสชาติของน้ำก่อนนะครับ
อ่า
คือสมัย
ขออนุญาต
ก่อนเขาเรียกว่ามือเที่ยง
อ่าฮะ
นะมือแบบแม่นยำ ช่างตวงวัด
ไม่ต้องปรุง ไม่ต้องปรุงพี่จิ๊บลองดูอันนี้
ตอนนี้ก็เป็นมือบ่าย
จริงป่ะ
เรื่องจริง
สอง
จริงป่ะขอลองนะ
ไอ้นั่นนี่คือชามพิเศษเอามาออกทีวีหรือว่า
ชามปกติ6 ราคา65
โอ
บาทได้จาน
้
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ
โอ้โหใหญ่อย่างนี้เลย
ต้มยำไข่สั่งถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ได้เหมือนนี้เลยครับ
โอ้
โอ้โ
แบบนี้เลย
อันนี้คือเรียกว่า
ห
นี่กระมังนะเออ
เส้นหมี่ต้มยำไข่
ใช่ครับ
พักเที่ยงมาสั่งรับประทานนี่อิ่มถึง2 ทุ่มเลยนะ
ของเราเน้นจานเดียวต้องอิ่มเลย
อ่า
คนที่มาที่นี่ก็จะพบว่ารสชาติของน้ำยำมันคือไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงครับ
นะครับ มันคือจัดจ้านแต่กลมกล่อม อย่างนั้นเลยนะ
รสมือดี
กลมกล่อมจริงกลมกล่อม
เยี่ยมจริงๆฮะ
ดูดีมากดูดีมาก
รสมือดีรสมือดี
ชื่นใจมากๆครับ
ครับ มาลูกชิ้นแค่นี้นิดหนึ่ง
ตัวนี้เนี่ยเราต้องเอามาคลุกน้ำมันงาคลุกอะไรเพื่อให้มันหอมเพิ่มเติม
ครับ
ไม่งั้นเนี่ยถ้าเรารับมาโดดๆเนี่ยมันจะ
ครับ อ๋อคืออันนี้รับมาก็จริงแต่ว่าเพิ่ม
เพิ่มต้องมาทำต้องมาผ่านกรรมวิธีของเรา
นะครับ ครับเป็นลักษณะเหมือนมา assembly ที่นี่
ใช่ใช่ครับ
มาเหมือนกับว่าประกอบเพิ่มเติมผมลองดูมีกลิ่นคุณแบบดีไซน์ให้มีกลิ่นน้ำมันงา
โอ้เนื้อแน่นเนื้อแน่น
อืม เป็นไงคุณ
ดีอ่ะอร่อย
อือหือ
อร่อยมาก แต่น้ำจิ้มเนี่ยทำเอง
อันนี้ทีเด็ดเลยครับอันนี้ทีเด็ดเลย
ที่เด็ดเลย ดูความแบบ
เห็นสีก็รู้แล้ว
โอ้ข้นแต่เนียน
คือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่อื่นก็จะมีกระเทียมพริก
อืม อืม
มะนาว
ฮะ
อย่างมากก็อยากจะมีอีกนิดหน่อยแต่อันเนี้ยเครื่องเทศเยอะมากลองกินดูจะเห็นความแตกต่าง
ครับ อร่อยจริง
เผ็ดไหม
ไม่เลยไม่เลย
อ่าถูกใจ
อันนี้คืออะไรครับ
ลูกชิ้นกุ้งครับ
โอ้โห
ลูกชิ้นกุ้ง อันนี้ก็ลูกชิ้นปลา
ปลาใช่แล้วก็เกี๊ยว
นะครับ
เกี๊ยวปลานี่
ปลา คือก
อันนี้เกี๊ยว
เกี๊ยวปลา
ล้วยจะเป็นแผ่น
ปลา
คือกล้วยเป็นแผ่นๆ
อ๋อคือกล้วยคือนี้
ๆครับ
อ่า
ครับอันนี้คือกล้วย
อืมโอ้โห
อ๋อ ครับลอง
คุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมต้องรอนี่อันนี้คือทีเด็ดนี่
อันนี้จี๊ดจี๊ด
อันนี้ก็เฉพาะอันนี้ก็ไม่ได้ทำง่ายแล้วอะ
อ่า
ใช่ไหมครับอันนี้คือสูตรดั้งเดิม ครับ
ผักลวกเขายังสวยเลยนะฮะเนี่ยโอ้โหสวยสวยมากๆเขียวสด
ผมชอบความที่แบบเฮียกิจตัดสินใจว่าแบบเฮ้ยจากแบบผู้จัดการเนาะในแบบอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ของประเทศเนาะ
ลวกเป็นลวกเป็น อืม
ครับ
ออกมาดูแลที่ร้านเพราะอะไรเพราะเฮียเสียดายสูตรตรงนี้เหรอ
อืม
ใช่ครับเพราะว่ากว่าจะพัฒนามาเป็นแบบนี้เนี่ยแต่
อืมน่ารัก
อืม
ก่อนส่วนผสมในน้ำราดเอย
ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ไม่ใช่สไตล์นี้ มีนะคุณน้าได้มีการพัฒนามาน้ำราดแต่ก่อนใส่ กะทิก็เสียง่ายเวลาขายเช้าบ่ายนี่ก็ต้องเอามาอุ่นละ
อืม
แต่ตอนนี้เราตัดส่วนที่เสียง่ายออก
อืม
อืม
ใส่ วัตถุดิบตัวอื่นเข้าไปให้คงรสชาติเหมือนเดิมแต่อยู่ได้นานขึ้นแต่ไม่ได้ใส่สารกันบูดนะ
อืมอืม
อ่า ครับผม
ตอนนั้นเนี่ยตัดสินใจอยู่นานไหมครับจากที่เรากำลังจะ เจริญก้าวหน้าต่อไปทางเรื่องของงานในองค์กรเนี่ย
เนอะ
เป็นปีอยู่
แล้ว
อืม
นะต้องคิดนานนะต้อง
เพราะว่า
โอ้ยเขา
คิดนาน
ทั้ง
อยู่มา20 ปีไง
เพราะตัวงานเองก็ยังกำลังมีความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่ง
ครับผม
แล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยก็มีความเสียดายในสิ่งที่ ครอบครัวทำไว้
เหมือนทางสองแพร่งนะ
ใช่ครับ
อืมฮะฮะ
แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่า ลองเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองดูสักครั้ง
นี
อืม
ก็เลยออกมา
่โอ้โห
และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าหากว่าเราไม่ตัดสินใจก้าวมาตรงนี้เนี่ย คือความเป็นตำนานตรงนี้ที่เราจะสืบสานต่อได้ก็อาจจะสูญหายไป
จะหายไปเลย ใช่ร้านนี้คือปิดเลยครับ
อืม อืมครับครับ
พี่ตือก็ทำน่ากินนะ เวลาเขามาเลือกแบบอยู่ในจานของตัวเองดูดิเขาก็ประดิษฐ์ประดอยออกมาแบบ
ครับ
ดูน่ากินอยู่นะ
นอกจากน่ากินแล้วกินเร็วด้วยครับ
<laughs>
หันไปทีจะหมดแล้ว
มีผักแหนมอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ครับ
อืม
ผักต้มแหนม
ตัดเลี่ยนใช่
ลวกมาสวยเลยครับโอ้โห
เป็นกะหล่ำลวกอันนี้เราช่วยให้มันไม่เลี่ยนเกินไป
ครับข้าวหมูแดงหมูกรอบศรีวัช
ครับ
เชิญชิมนะครับฝากร้านหน่อยครับเฮียกิจครับ
ครับ
ครับร้านศรีวัชเชิญชิมนะครับอยู่ถนนคู้บอนนะครับใกล้ๆกับคู้บอนซอย1นะครับเปิดตั้งแต่8 โมงนะครับปิดที่ประมาณ1 ทุ่มนะครับผมใครที่สนใจเรียนเชิญได้นะครับก็ฝากร้านข้าวหมูแดงเอาไว้ให้ช่วยกันรับประทานนะ
ครับวันนี้ผมพี่จิ๊บพี่ตือรวมถึงเฮียกิจลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ